สัตว์เลี้ยงของเราก็เป็นอาจารย์ใหญ่ได้นะคะ เมื่อสัตว์เลี้ยงแสนรักที่เรารักต้องเสียชีวิตลง เจ้าของอย่างพวกเราก็คงเศร้าและเสียใจ เราเชื่อว่าคนที่รักสัตว์ทุกคนนั้นก็คงอยากจะให้สัตว์ที่เรารักนั้น ได้จากไปอย่างมีความสุขและไม่เจ็บปวด และถ้าจะดีถ้าร่างกายของเขาจะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆสัตว์เลี้ยงตัวอื่นๆ และจะเป็นการทำบุญครั้งใหญ่ให้กับเขาด้วย ขั้นตอนการรับบริจาคร่างเมื่อสัตว์เลี้ยงเราเสียชีวิตลง การเตรียมร่างสัตว์เลี้ยงของเรา เมื่อเขาเสียชีวิตลงให้นำร่างใส่ถุงพลาสติก แช่เย็นที่ความเย็นอุณหภูมิ สี่ องศาเซลเซียส ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือความเย็นไม่พอหรือแช่นานเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็มาบริจาคได้ค่ะ เพราะอวัยวะบางส่วนที่ไม่เน่า เขาก็สามารถใช้ศึกษาได้ค่ะ นำร่างส่งที่ศูนย์กายอุทิศชั้น ห้า โรงพยาบาลสัตว์จุฬา กรอกประวัติการเสียชีวิตและโรคต่างๆ การกรอกแบบฟอร์มการมอบร่างกายสัตว์เลี้ยงให้กับโรงพยาบาล ร่างสัตว์ที่ไม่รับบริจาคก็คือ สัตว์ที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งที่ลุกลาม หรือร่างที่ติดเชื้อโรคติดต่อเช่นพิษสุนัขบ้าเป็นต้นนะคะ เมื่อร่างอาจารย์ใหญ่ได้รับการเรียนรู้แล้ว ภายใน หนึ่งถึงสาม ปี ทางคณะจะจัดพิธีฌาปนกิจ พิธีบังสุกุล วางดอกไม้จันทน์ และสุดท้ายคือลอยอังคาร โดยคณะนิสิตและบุคลากร รวมทั้งเจ้าของสัตว์เลี้ยงจะได้รับการติดต่อร่วมมางานในทุกปี